Celui-ci, je viens de le dire.
ถึงฤดูการทำสวนผัก
Prochain arrêt, Alamont.
นั่งรถไฟนะคะวันนี้ ฝนตกแต่มันเหมือนจะหายแล้วนะคะ นี่ก็นั่งรถไฟไปเจนีวานะคะ เพราะว่าอยู่บ้านไม่ติดนะ อันนี้เราก็ถึงหนึ่งสถานีนะคะ ที่พี่นีจะขึ้นรถไฟไปเจนีวานี่ก็ใช้เวลาเกือบ50 นาทีนะคะทุกคน 50 นาทีได้นะทุกคน ตลอดทางเดินทางนะคะทุกคน ที่ว่าพี่นีจะไปเจนีวานะคะ สวนแอปเปิลนะคะข้างๆทางก็เริ่มจะออกดอกนะคะทุกคน ผสมผสานกันไร่องุ่นนะคะ ก็จะมี หมู่บ้านต่างๆนะคะ ฝนปีนี้ก็จะชื่นช่ำนะคะ ชาวไร่ชาวสวนก็มีแรงนะคะ เพราะว่า ได้ฝนนะคะ ดอกแอปเปิลก็ออกนะคะทุ่งดอก น้ำมันนะคะทุกคน สวยงามมากค่ะตลอดทางนะคะ ที่พี่นีจะเดินทางไปเจนีวานะคะทุกคน ไปเที่ยว เมืองเจนีวากับพี่นะคะ เพราะว่าอยู่บ้านไม่ติดพี่นีเป็นคนชอบออกเนาะ ชอบออกบ้าน พี่นีมีตั๋วครึ่งราคานะคะ ตั๋วรถไฟรถเมล์ครึ่งราคานะคะ ก็จ่าย ปีหนึ่ง ร้อย เกือบ60 แฟรงค์160 แฟรงค์นะคะตี
Prochain arrêt, Rolle.
ตอนนี้พี่นีก็ เสียแค่ครึ่งราคานะคะ ไม่ว่าจะไปไหนก็ สามารถไปได้ทั่วนะคะทุกคน พี่นีก็นั่งรถไฟไป เจนีวานะคะ ไปเดินเล่นด้วยนะคะ ถึงบรรยากาศมันจะไม่ดีนะคะทุกคน แต่เพียงแต่ว่า ฝนไม่ตกค่ะ เพราะวันพรุ่งนี้มะรืนนี้ก็จะมีงานนะคะ ก็อาศัยว่าไปวันนี้นะคะ ออกวันนี้ การเดินทางก็จะง่ายนะคะ คือว่าเรา เดินทางด้วยรถไฟนะคะ มันก็สบายนะคะ คือว่า คือว่าเราให้ตรงเวลารถนะคะเรานั่งแบบสบายชมวิวนะคะทุกคน ไปเที่ยวเมืองเจนีวากับพี่นีนะคะ วันนี้จะลองไปหัดถ่ายภาพดูนะคะว่า จะถ่ายได้ยังไงนะคะ เพราะว่าเมืองเจนีวานี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งเมืองนะคะที่น่าเที่ยวนะคะน่าอยู่ เป็นเมืองที่ว่าคนที่เขามาประชุมนะเป็นเมืองเปิดนะคะ ไม่ว่ารัฐบาลไหนมีอะไรนะคะเขาจะมาประชุมกันที่เมืองเจนีวานะคะทุกคน เขียวชอุ่มเลยนะคะทุกคนสวยงามมากนะคะ สีสันนะคะในช่วงนี้ ไม่ว่าอะไรนะคะจะเขียวมากนะคะทุกคน สีแบบ จากแห้งแล้งนะคะทุกคน พอแป๊บเดียวเขาก็จะเขียวมากนะคะ สองฝั่งนะคะ อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็น เราก็จะมาเห็นทะเลสาบนะ อีกฝั่งหนึ่งแต่ว่ามีคนนั่งนะคะพี่นีก็จะไม่ไปรบกวนเขานะคะทุกคน อันนี้พี่นีเก็บบรรยากาศข้างๆทางนะคะตลอดทางที่พี่นีนั่งรถไฟไปเมืองเจนีวานะคะ พี่นี ก็จะให้ดูนะคะ ตลอดทางก็จะมีสวนพุนโนสวนแอปเปิลนะคะ ช่วงนี้ก็จะเป็นหน้าของทุ่งดอกน้ำมันนะคะ ดอกกอนซา ดอกน้ำมันพืชนะคะ ตอนนี้ก็จะมีสีสันนะคะ สีสันเหลือง แผ่ความงามไปทั่วนะคะทุกคน ถือว่าสะดวกสบายนะคะทุกคน กับการเดินทางด้วยรถไฟนะคะทุกคน พี่นีเป็นคนชอบเดินทางนะคะ ไปทั่วนะคะ ตอนนี้ก็จะรออีกสักพักนะคะ ก็ จะได้เวลาที่พี่นี จะเดินเขาแล้วค่ะ ปกติก็จะไปกันกับเพื่อนนะคะทุกคน เพื่อนผู้ชายแฟนนะ ตอนนี้เลิกกันแล้วค่ะ <laughs> พี่นีรำคาญ และ ไปไหนก็มันไม่เป็นอิสระนะ ไปคนเดียวดีฝ่าเนาะ อันนี้ก็เป็นเมืองกลง ก็น่า อยู่เหมือนกันนะคะ เมืองนี้นะคะ เมืองกลง ก็ ไม่เล็กไม่ใหญ่นะคะ เมืองนี้ ก็จะมีการก่อสร้างขึ้นมาตลอดเลยนะคะ บ้านช่องนะคะ สถานีนะคะ ก็น่าอยู่นะคะ น่าอยู่อีกหนึ่งเมืองนะคะ เมืองที่ถัดๆไปก็จะสวยนะคะทุกคน อันนี้เราก็ ผ่านเมืองนิยองนะคะทุกคน ก็จะเป็นเมืองอีกหนึ่งเมืองนะคะ ที่ไม่ไกลจากเจนีวานะคะทุกคน คือว่าเมืองนี้ก็ไม่เล็กไม่ใหญ่นะคะ เราจะไม่ได้ถ่ายฝั่งนู้นนะฝั่งในเมืองนะคะ เพราะว่า มีคนนั่งนะคะ เราจะไปรบกวนเขาแต่เมืองนี้ที่พี่นี อยากบอกนะคะ คือว่าเมืองนี้ก็สวยอยู่นะคะ มีทะเลสาบที่สวยค่ะติดทะเลสาบนะเมืองนี้ หรือว่า เขา ทุกปีนะคะเขาจะมีจัด festival นะคะเป็น ที่แบบ2 อาทิตย์ประมาณนี้ค่ะที่ว่าเขา มีคอนเสิร์ตนะคะ มี อะไร ก็เมืองนี้แหละค่ะที่ว่า มีคอนเสิร์ต แล้วแบบ คนที่เขาเล่นคอนเสิร์ตที่ ดังๆนะมาทุกอาทิตย์นะเขาก็จะมาเมืองนี้ ทุกคนพี่นีพูดเสียงดังไม่ได้ใช่ไหมเพราะว่า คนก็ใส่หูฟังแล้วก็ทำงานนะพี่นี ขึ้นชั้น2นะคะแล้วคนเขา ทำงานด้วยนะคะ ทำคอมพิวเตอร์นะ ตามพี่นีไปเที่ยวเจนีวานะคะทุกคน